วิธีการเลือกเสื้อผ้าสำหรับสาวๆตัวเล็ก แต่หน้าอกใหญ่ค่ะ มันจะช่วยทำให้ไม่รั้งหน้าอกนั่นเองนะคะ มันก็จะไม่ดูตันไปหมดเนาะ ไม่ไม่เน้นตรงช่วงหน้าอกจนเกินไป ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วงหน้าอกเราเนี่ยไม่ได้ดูติดไม่ได้ดูอึดอัดจนเกินไปนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง ANA LEE Style Expert ค่ะ วันนี้นะคะแน่นอนแอนก็มีทริคดีๆเด็ดๆนะคะ มาแนะนำอีกแล้วนะคะ แล้วก็หัวข้อในวันนี้เนี่ยมีเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านขอกันเข้ามานะคะ แอนก็เลยยินดีที่จะนำเสนอหัวข้อคลิปนี้เพื่อให้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็กด subscribe ไว้ได้เลยนะคะ เราจะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์ด้านการแต่งตัวกันเนาะ เพื่อที่จะได้นำไปพัฒนาตัวเองนะคะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ การแต่งตัวเนี่ยมันช่วยส่งเสริมนะคะ the first impression สำหรับคนที่มองเห็นนะ การแต่งตัวเนี่ยสำคัญมากนะคะ ก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันดูนะคะ และแน่นอนทุกคนที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องเห็นหัวข้อคลิปแล้วเนาะ วันนี้นะคะแอนก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกเสื้อผ้าสำหรับสาวๆตัวเล็ก แต่หน้าอกใหญ่ค่ะ จริงๆแล้วนะคะสำหรับสาวๆตัวเล็ก แต่ดันหน้าอกใหญ่เนี่ย หน้าอกใหญ่มันก็ก็ดีนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการที่เราตัวเล็กแล้วหน้าอกเราใหญ่เกินไปเนี่ย เราเลยไม่รู้ว่าเราจะเลือกเสื้อผ้าแบบไหนเนาะ ทิศทางมันไปไม่ถูกเลยนะคะ ถ้าจะเลือกเสื้อผ้าที่ใหญ่ เท่ากับหน้าอก มันก็จะดูโคลงเคงแบบกว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกตามไซส์ body ของเรา มันก็จะรั้งตรงหน้าอกเราอีก แอนก็เลยมีเทคนิคนะคะ trick ดีๆยังสามารถเลือกเสื้อผ้ามาเสริมให้ลุคเราดูดีได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แอนแบ่งด้วยกันมา หก หัวข้อนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เลือกเสื้อผ้าประเภทไหนก็ได้ แต่เน้นให้เป็นคอ วี ค่ะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นคอ วี นะคะ คอ วี เนี่ยมันข้อดีเลยนะ ถ้าเราเป็นคนตัวเล็กเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยดูตัวสูงขึ้น ระหว่างคอกับหน้าอก มีช่วงความห่างที่มันทำให้เราดูตัวสูงขึ้นด้วยนะคะ ส่วนคอ วี เนี่ยมันดีกับคนที่หน้าอกใหญ่แต่ตัวเล็กยังไง ก็คือมันจะช่วยทำให้ไม่รั้งหน้าอกนั่นเองนะคะ ถ้าเลือกเป็นเสื้อคอ วี เนี่ยก็สามารถเลือกเป็นไซส์ตัวเองได้เลยค่ะ เพราะว่าเสื้อคอ วี เนี่ยมันก็คือมีความกว้าง มันจะทำให้ไม่ติดหน้าอกนั่นเองนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือแนะนำให้เลือกแขนเสื้อนะคะ ที่ยาวประมาณ สามถึงสี่ ส่วนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการหลอกตาเพื่อให้คนเนี่ยดึงดูดสายตาให้คนมองตรงแขนเสื้อแทนนะคะ อันนี้มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคน มันเป็นทริคของการหลอกตาคนนั่นเอง คือถ้าเราใส่เสื้อที่มันมีแขน สามถึงสี่ ส่วนเนี่ย มันก็จะไม่ดูตันไปหมดเนาะ ไม่ ไม่เน้นตรงช่วงหน้าอกจนเกินไปนะคะ ถ้าเราแบบใส่เสื้อแขนประมาณนี้นะคะ แขนปกติมันจะทำให้เหมือนมันอึดอัดไปหมดเลย ลองไปปรับดูได้นะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือ ให้เลือกเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าที่ wrap ได้ wrap แบบนี้เลยค่ะที่แอนแต่งมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นการ wrap เป็นการพัน เป็นสายพัน เป็นเชือกรูด เป็นอะไรแบบนี้ตาม reference ที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ แบบนี้นะคะจะช่วยทำให้ตรงช่วงหน้าอกเห็นไหมคะ มันจะไม่ไม่คับจนเกินไปเนาะ มันจะไม่รั้งจนเกินไป แล้วแถมทำให้เราเนี่ยมีสรีระที่ดูมีเอวขึ้นไปอีกด้วยนะคะ ก็คือมันก็จะทำให้เป็น hourglass นั่นเอง ก็คืออ่าเรามีหน้าอกแล้วเนาะ แล้วเราก็ wrap ตรงช่วงเอวเราใช่ไหมคะ แล้วก็สะโพกก็ตามไซส์ของใครของมันเลยนะคะ ก็แนะนำว่าให้เลือกติดตู้ไว้เยอะๆ ทั้งเป็นเสื้อเดี่ยว เป็นเดรสนะคะ เป็นจัมป์สูทก็ได้นะคะ ที่สี่นะคะก็คือ boat neck นั่นเองนะคะ ก็เป็นเสื้อเหมือนปาดไหล่แหละทุกคน แต่ว่าปาดตรงช่วงแบบตรงช่วงไหปลาร้านะคะ จากความที่เสื้อมันเป็น boat neck อะค่ะ มีพื้นที่ที่เยอะพอสมควร มันจะเป็นการออกแบบที่หลวมๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วงหน้าอกเราเนี่ยไม่ได้ดูติด ไม่ได้ดูอึดอัดจนเกินไปนะคะ ที่ห้านะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนในเรื่องของกางเกงแล้วนะคะ จริงๆแล้วบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ย หรือมันสำคัญแค่ตรงเสื้อ จริงๆกางเกงก็สำคัญนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราเห็นการแต่งตัวเนี่ยเราก็เห็นทั้ง overall ใช่ไหม ทั้งข้างบนและข้างล่างใช่ไหมคะ ให้เลือกเป็นกางเกงเอวกลาง ก็จะดีกว่าเอวสูงมากๆ เพราะว่าถ้าเอวสูงมากๆเนี่ยมันก็จะไปชิดเตาหน้าอกใช่ไหมคะ มันก็จะยิ่งดูตันกันไปใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยให้ใส่สักประมาณเอวกลางก็ได้นะคะ ก็จะดีกว่าเหลือพื้นที่ห่างจากหน้าอกกับเอวกางเกงเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ ข้อที่หกนะคะแอนก็มีเกมมาให้ทุกคนเล่นอีกแล้วนะคะ ถ้าสาวๆตัวเล็กแต่หน้าอกใหญ่เนี่ยควรใส่กางเกงทรงแบบไหนที่จะดีที่สุดนะคะ ข้อ A นะคะก็คือเป็นกางเกง skinny ค่ะ ก็คือเข้ารูปเลยแบบรัดรูปเลยนะคะ ข้อ B นะคะก็คือเป็นกางเกง wide leg pants ค่ะ ก็คือเป็นทรงกระบอกนะคะ แต่ว่ามีความกว้างๆหน่อยนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ C นะคะ ก็เป็นทรงแบบบอลลูนนะคะ เป็นทรงบอลลูนแบบพองๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองเลือกกันดูนะคะ ว่าถ้าเราเนี่ยเป็นสาวๆที่มีหน้าอกที่ใหญ่แต่ว่าเราตัวเล็ก เราจะเลือกกางเกงแบบไหนให้มันสมส่วนกับด้านบน เพราะหน้าอกเราก็ใหญ่แล้วอ่ะมันก็ดูกว้างๆนะ ทีนี้กางเกงล่ะ เราควรจะใส่แบบไหนนะคะ ลองเลือกกันมา A B หรือ C นะคะ ก็เป็นหัวข้อสนุกๆนะทุกคน เพราะว่าถ้าทุกคนมาคอมเมนต์หรือว่าตอบคำถามเนี่ยทุกคนจะจำได้เลยนะคะ และนี่นะคะก็คือ หก หัวข้อวิธีการเลือกเสื้อผ้าสำหรับคนตัวเล็กแต่หน้าอกใหญ่ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เกมที่ให้ไปอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้ววันนี้ก็เท่านี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ